เรื่องราวต่อมานี้สะเทือนใจมากๆเลยค่ะ มาต้นเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของวัยรุ่นอันธพาลแท้ๆเลยฮะทำให้อนาคตของเด็กหญิงคนหนึ่งนี่คือ คือน้องต้องเสียดวงตาไปข้างหนึ่งเลยอ่ะ
อืม
ค่ะ
คือวัยรุ่นเนี่ยนะคะเขามีการยกพวกขี่รถจักรยานยนต์ไล่ฟันคู่อริ เคราะห์ร้ายมาตกอยู่ที่เด็กหญิงอายุสี่ขวบถูกฟันที่หน้าเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะ คือน้องเนี่ยนะนั่งรถจักรยานยนต์ไปกับคุณพ่อค่ะ กลับจากทุ่งนาในพื้นที่บ้านสวนฝ้ายตำบลสมสะอาดอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี ไปสวนทางกับกลุ่มวัยรุ่นสี่คนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคัน ผู้ก่อเหตุใช้มีดฟันเข้ามาที่เด็ก เพราะคิดว่าเป็นคู่อริที่ตนเองกำลังตามทำร้ายอยู่ค่ะ
ค่ะ โอ้ย
แล้วตลอดเวลาที่เกิดเรื่องขึ้นมานี่ เราความเป็นอยู่นี่ระแวงบ่ ต้องย้ายที่อยู่
ฟันสุดท้ายมันก็ฟันเลยครับมันบ่ได้ถามบ่ได้หยังเลย
ต้องไปหลบ
แล้ว ฟันแล้วมันก็บอกว่าฟันลูกกูหยังผมว่าจั่งซี้ผมมันก็พากันขี่รถหนี
สาเหตุโกรธแค้นหยังกับเรา
บ่มีครับ
เป็นหยังเขาคือได้มาฟันเรา
มันเขาไล่ฟันกันอยู่แล้วครับในหมู่บ้านพอดีเขานำหาแบบบักคู่อริเขาน่ะก็ขี่มาสวนกันกับผมพอดีเขาก็นึกว่าเป็นหมอนั่นเขาก็ฟันเลย
หรือว่าไป
เคราะห์กรรมอะไรของลูกนะเนี่ยที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็เอาใจช่วยว่าเอ๊ะแล้วสุดท้ายเนี่ยตกลงจะกลับมามองเห็นหรือเปล่าอันนี้
ค่ะ
คือไปคุยกับแม่ของเด็กแล้วก็ญาติซึ่งคอยดูแลลูกสาวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เผยทั้งน้ำตาเลยบอกว่าหลังเกิดเหตุ ลูกสาวเนี่ยนอน ไอ ซี ยู อยู่สามวัน ถูกควักลูกตาออกไปแล้วน่ะ
โถลูก โอ้
ถูกควักออกไปแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยคือถูกถูกฟันเหนือดวงตาข้างขวานะคะ เป็นแผลยาวถูกเย็บไปห้าสิบเข็มอ่ะเย็บไปห้าสิบเข็มก็เลยต้องต้องควักตาออกอย่างเงี้ยนะคะ เส้นประสาทตาถูกทำลายแล้วไงคะ แม่ก็หวังให้ลูกเนี่ยได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญให้กลับมามองเห็นอีกครั้งหนึ่ง ส่วนทางคดีค่ะ แจ้งความไว้ที่ตำรวจสภ.เดชอุดมยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะ แล้วก็ตามรายงานข่าวเนี่ยบอกว่าผู้ก่อเหตุพยายามยัดเงิน สองแสน ให้ยอมความแต่ครอบครัวไม่รับค่ะ ก็เลยตัดสินใจร้องเพจบ้านเฮียชาญ อุ้ยอุบล แล้วก็เพจสายไหมต้องรอดด้วยเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับน้อง ส่วนลูกสาวยังมีความหวังว่าตัวเองจะกลับมามองเห็นอีกครั้งค่ะ
คือเพิ่นยังบ่รู้ว่าเพิ่นเสียตาไปแล้ว
บ่จ้ะ
เพิ่นก็ยังมีความหวังว่าเพิ่นสิได้เห็น
แม่น มีความหวังว่าเพิ่นสิเห็นหุ่ง ไห้จ้ะ ไห้ คิดน้อยใจ เป็นหยังต้องเกิดกับลูกเจ้าของ หนูก็คิด คิดหยังก็บ่ออก เพราะว่าบอกได้แต่ลูกว่าอีหล่าเซาก่อน ลูก ลูกก็บอกซุมื้อว่า ตา ตาเอื้อย ถ้าตาเอื้อยหาย เอื้อยสิเซา เอื้อยสิมองเห็นแม่นบ่ เพิ่นก็ว่าจั่งซี้
ทางด้านของคุณเอกภพนะครับเจ้าของเพจสายไหมต้องรอดก็ลงพื้นที่ไปช่วยติดตามคดีครับทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีก็บอกว่าคดีเนี่ยที่มันล่าช้าเพราะว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ต้องไปดูเรื่องของใบรับรองการรักษาจากแพทย์ล่าสุดจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคนนะครับเหลือเพียงมือมีดเท่านั้นนะก็พบว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยว่าเอ่อเขายุ่งกับยาเสพติดด้วยนะครับแล้วก็มีการทะเลาะกันนะครับปัญหาของผู้ใหญ่แท้ๆเลยมั่นใจว่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ครับทั้งหมดเนี่ยจะโดนแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าเลยนะ
ค่ะ
โอ้ซึ่งขณะเดียวกันครับท่านผอ.สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีก็เตรียมจะมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของน้องนะครับเบื้องต้นประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเป็นความช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ